ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องศรัทธาปาฏิหาริย์ช่องที่จะมาเล่าเรื่องราวปาฏิหาริย์ต่างๆ วันนี้ก็เช่นเคยค่ะ จะมาเล่าเรื่องราวของผู้ที่มีประสบการณ์เกี่ยวกับพระโพธิสัตว์กวนอิม ก่อนที่จะไปรับฟัง ช่วยกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ เสียงทิพย์ โดยคุณหทัย ดิฉันไปบ้านคุณป้าอรสามาแล้วหนึ่งครั้ง แต่นานมาแล้ว ตอนนั้นคุณแม่ของดิฉันได้ไปขอน้ำมนต์และได้รับผ้าบูชาพระแม่กวนอิมจากคุณป้าอรสามาหนึ่งใบ ช่วงเดือนมกราคมที่ผ่านมา ดิฉันและครอบครัวมีโอกาสไปไหว้พระแม่กวนอิมที่ตำหนักโชคชัยสี่ ลาดพร้าวและได้เช่าพระแม่กวนอิมปางครอบจักรวาลมาพร้อมกับเจ้าชายอั้งไฮยี่ นอกจากนี้แล้ว ดิฉันยังได้พิมพ์บทสวดมนต์นะโมไตซือไตปุย หนึ่งพันสองร้อย ใบ เพื่อแจกแก่เพื่อนมนุษย์ ขณะนี้ดิฉันกำลังเรียนอยู่มหาวิทยาลัยแห่งหนึ่งที่กรุงเทพ ดิฉันได้พบกับสัมผัสความเมตตาและอานุภาพความศักดิ์สิทธิ์ของพระแม่กวนอิมด้วย หลังจากที่ได้เริ่มบูชาพระแม่กวนอิม เช้าวันหนึ่ง ดิฉันได้ไปไหว้พระกับพระแม่กวนอิม ขอพรสิ่งศักดิ์สิทธิ์ ตอนเย็นออกไปธุระ แล้วกลับบ้าน ขณะที่ดิฉันเดินเข้าประตูรั้วบ้าน ก็ได้กลิ่นธูปหอมชื่นใจมาก ดิฉันถามคุณแม่ว่าได้กลิ่นอะไรไหม คุณแม่บอกไม่ได้กลิ่นอะไรเลย เข้าบ้านไปแล้วก็ยังเชื่อว่า ตัวดิฉันเองได้กลิ่นนั้นจริงๆ เลยชวนคุณแม่ออกมาตรงรั้วบ้านที่ได้กลิ่นธูปอีกครั้งหนึ่ง ปรากฏว่าดิฉันก็ได้กลิ่นนั้นอีก กลิ่นเป็นกลิ่นหอมเย็นๆ เหมือนธูปที่จุดบูชาพระแม่กวนอิม ดิฉันก็ถามคุณแม่อีกว่าได้กลิ่นไหม คุณแม่ก็บอกว่าไม่ได้กลิ่นอะไรเลย ดิฉันได้กลิ่นธูปจริงๆ หอมแรงมาก คิดว่ากลิ่นแรงขนาดนี้ คงตลบอบอวนไปไกลเลยทีเดียว แต่ทำไมคุณแม่ที่ยืนอยู่ข้างๆดิฉัน กลับไม่ได้กลิ่นอะไรเลย กลิ่นธูปนี้มาจากไหน ทำไมถึงจงใจให้ดิฉันได้กลิ่นเพียงคนเดียว ก่อนวันสอบหนึ่งวัน ดิฉันนั่งท่องหนังสืออยู่ที่บ้าน อยู่ๆก็ได้กลิ่นหอมเหมือนใครมาจุดธูปอยู่ตรงหน้า สักพักกลิ่นนั้นก็จางหายไป ผลปรากฏว่า วิชานั้นดิฉันทำได้คะแนนสูงที่สุด หลังจากนั้นก็รู้สึกว่าท่องจำอะไรก็จำได้รวดเร็วและแม่นยำ คุณพ่อของดิฉันเคยขอโชคลาภจากพระแม่ ท่านก็ให้จริงๆ โดยธูปที่จุดบูชานั้นโค้งงอเป็นรูปตัวเลข ซึ่งหวยก็ออกเลขตัวนั้นจริงๆ บ่ายวันหนึ่ง ดิฉันนอนอยู่บ้าน นอนไปก็ภาวนานะโมกวนซีอิมผอสักไปด้วย ขณะที่ครึ่งหลับครึ่งตื่นอยู่นั้น มีความรู้สึกว่าได้ยินเสียงผู้ชายและผู้หญิงสวดมนต์ประสานกัน กับเสียงภาวนาของดิฉัน เสียงนั้นเหมือนสวดอยู่ข้างๆหู โดยเฉพาะเสียงผู้ชาย ฟังชัดเจนมาก พอดีดิฉันลืมตาขึ้น เสียงนั้นก็หายไป ตกกลางคืน ดิฉันได้อธิษฐานขอพรพระแม่กวนอิม สิ่งที่ดิฉันขอนั้นเกินความสามารถที่ดิฉันจะทำได้ จึงขอพรให้ท่านช่วย และดิฉันก็มั่นใจว่าพระแม่กวนอิมท่านช่วยได้แน่ ก่อนนอนดิฉันสวดมนต์ไตซือไตปุยเก้าจบ ขณะที่หลับไป ดิฉันฝันเห็นเจ้าชายอั้งไฮยี่ ท่านยืนหันหน้ามาทางดิฉัน องค์ของท่านขนาดใหญ่เท่าคนธรรมดาเลย ท่านมองมาแล้วก็ยิ้มให้ หลังจากนั้นดิฉันก็ฝันเห็นสิ่งที่อธิษฐานเอาไว้ รุ่งเช้าขึ้น ดิฉันจึงจุดธูปอธิษฐานขอสิ่งศักดิ์สิทธิ์จากท่านอีกครั้งหนึ่ง แล้วก็นำธูปไปปัก ก็เห็นน้ำตาเทียนที่หยดออกมาจากเทียนที่จุดบูชา เป็นรูปแปลกๆ ไม่หยดออกมาเป็นทางเหมือนเช่นที่เคยจุดมาทุกวัน หยิบขึ้นมาดูแล้ว ก็เห็นเป็นรูปคล้ายผู้หญิงผมยาวนั่งอยู่ ดิฉันเอาไปให้ทุกคนในบ้านดู ทุกคนในบ้านก็บอกว่าใช่แน่ๆ ดิฉันเชื่อว่าเป็นเพราะความเมตตาและอานุภาพสิ่งศักดิ์สิทธิ์ของพระแม่กวนอิมที่ท่านมาโปรด โดยเสด็จลงมาเป็นน้ำตาเทียน ดิฉันจึงนำน้ำตาเทียนนี้ไปเลี่ยมทอง และแขวนบูชาติดตัวตลอด ยังมีอีกหลายครั้งที่ดิฉันและครอบครัวได้รับความเมตตาจากพระแม่กวนอิม ควรแล้วที่ท่านได้รับสมญานามว่าเป็นเทพเจ้าแห่งความเมตตา นอกจากนี้ดิฉันยังได้พบกับสิ่งปาฏิหาริย์อีกหลายๆเรื่อง ที่ทำให้ดิฉันเชื่อว่าสิ่งเร้นลับในจักรวาลนี้มีอยู่จริงๆ คือก่อนนอน ดิฉันสวดมนต์คาถาชินบัญชร แผ่เมตตา และสวดมนต์นะโมไตซือไตปุยเป็นประจำทุกคืน บางครั้งขณะที่นอนภาวนาและหลับตาอยู่นิ่งๆ บางทีก็ได้ยินเสียงแม่ชีสวดมนต์ เสียงสวดดังฟังชัดมาก เหมือนท่านมาสวดให้ฟังอยู่ข้างๆหู ได้ยินแล้วรู้สึกสบายใจ มีความสุขมาก แต่พอดิฉันลืมตาขึ้น เสียงนั้นกลับหายไป ไม่ได้ยินเสียงอีกเลย เสียงสวดนี้ไพเราะมาก ไม่เคยได้ยินเสียงอะไรไพเราะขนาดนี้มาก่อน แล้วเสียงสวดมนต์นี้มาจากไหนล่ะ ซึ่งเป็นเรื่องที่น่าแปลกมาก เพราะขณะที่ได้ยินก็ประมาณตีสามกว่าๆแล้ว ดิฉันไม่ได้ฝันไปแน่นอน ยังจำได้แม่นเลยว่า ขณะที่ได้ยินเสียงสวดมนต์นี้ ดิฉันยังไม่ได้หลับ เรื่องทั้งหมดนี้ หากดิฉันไม่ได้สัมผัสมาด้วยตัวเองแล้ว ดิฉันคงไม่เชื่อแน่ๆ ใครจะว่างมงายเพ้อเจ้อ ก็สุดแล้วแต่เขาคนนั้นคิด แต่สำหรับดิฉันแล้วเชื่อสนิทใจ ในอภินิหารและความเมตตาของพระแม่กวนอิม รวมทั้งสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย ดิฉันเชื่อว่าสิ่งที่ได้ยินนั้นเป็นเสียงทิพย์ และเป็นความเมตตาจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ท่านมาโปรดเมตตาคุ้มครองดิฉัน และคนในบ้านของดิฉัน ทุกวันนี้ไม่ว่าจะอยู่ที่ไหนก็ตาม ไม่ว่าจะขณะเดินทางหรือกำลังทำอะไร ดิฉันก็จะภาวนาพุทโธ และนะโมกวนซีอิมผอสักอยู่เสมอ ก่อนออกจากบ้านก็ไหว้พระ ก่อนจะนอนก็สวดมนต์คาถาชินบัญชร นะโมไตซือไตปุย และแผ่เมตตาเป็นประจำทุกคืน ดิฉันเชื่อว่าถ้าเราทุกคนเป็นคนดี มีศีลธรรม หมั่นทำแต่บุญกุศลไว้มากๆ ไม่ว่าภยันอันตรายใดๆจะเกิดขึ้นกับเรา สิ่งศักดิ์สิทธิ์ก็จะคุ้มครองเราให้รอดพ้นจากภัยทั้งปวง บารมีพระแม่ล้นเกล้า โดยคุณธรรม เรื่องนี้มีอยู่ว่า ประมาณปลายเดือนมิถุนายน สองพันห้าร้อยสามสิบห้า ช่วงประมาณสองทุ่มเศษๆ หลานสาวไปตามผมและภรรยาที่บ้าน บอกว่าพ่อของภรรยาผมป่วยหนัก ตอนนี้เข้ารักษาตัวที่โรงพยาบาล ผมและภรรยากำลังรับประทานอาหารเย็นอยู่ ก็รีบหยุดรับประทาน แล้วก็รีบเดินทางไปโรงพยาบาลทันที พอไปถึงโรงพยาบาล ก็เห็นญาติๆเข้ามาเยี่ยมกันก่อนแล้ว จึงเข้าไปสอบถามอาการป่วย ซึ่งคุณพ่อยังมีสติอยู่และพูดได้ พอทราบว่ามีอาการแน่นท้อง ปวดและร้อนที่ท้องมาก ปัสสาวะไม่ค่อยออก และไม่ถ่ายแล้วหลายวัน หมอบอกว่ากำลังวินิจฉัยโรคอยู่ ยังไม่ทราบว่าเป็นอะไรกันแน่ หมอให้น้ำเกลือและให้งดดื่มน้ำ งดอาหาร สามวันต่อมา หมอจึงบอกว่า ไตไม่ทำงาน คนไข้มีอาการปวดท้อง และแน่นอืดมาก ปัสสาวะไม่ออก และไม่ถ่าย คุณพ่อมีอาการทุรนทุรายมาก เนื่องจากพิษของโรค แต่เพราะคุณพ่อเป็นคนเข้าวัดทำบุญและนั่งสมาธิเป็นประจำ จึงทำให้มีสติมั่นคง แต่ก็ยังคงทนพิษของโรคไม่ค่อยได้ เกิดอาการช็อกหมดสติไปถึงสามครั้งในวันนั้น ตกเย็นผมและน้องชายของภรรยา จึงเข้าพบหมอที่รักษาคุณพ่อเป็นประจำ สอบถามอาการ ขอคำแนะนำและขอความกรุณาจากคุณหมอ ขอทราบความจริงถึงอาการป่วย คุณหมอก็นิ่งอยู่ครู่หนึ่ง ในลักษณะที่ไม่อยากพูด ผมถามย้ำอีก คุณหมอจึงบอกว่าให้ลูกๆและญาติทำใจได้แล้ว เพราะผู้ป่วยไตไม่ทำงานสองข้าง และอายุก็มากด้วย เวลานี้อยู่ได้เพราะเครื่องช่วยหายใจ ผมปรึกษาคุณหมอว่ามีทางใดที่จะช่วยได้บ้าง คุณหมอบอกเวลานี้ช่วยได้เต็มที่แล้ว จะเจาะน้ำออกจากท่อให้ แต่อาการก็เป็นเพียงทุเลาเท่านั้น ถ้าจะให้ดีก็ต้องถ่ายเลือด และถ้าจะให้ดียิ่งขึ้นก็ต้องเปลี่ยนไต แต่โรงพยาบาลนี้ทำไม่ได้ เพราะเครื่องมืออุปกรณ์ไม่มี ผมบอกคุณหมอว่า ถ้าผมนำคุณพ่อไปรักษาโรงพยาบาลที่มีอุปกรณ์รักษาจะได้หรือไม่ คุณหมอมองหน้าผมแล้วนิ่งอยู่ครู่หนึ่ง แล้วก็บอกว่า กลัวจะพาคนไข้ไปได้ไม่ถึงครึ่งทาง แต่หมอก็ให้กำลังใจโดยบอกว่า ขณะนี้ได้เจาะเลือดไปตรวจและจะเปลี่ยนยาให้ประมาณสองทุ่มสามสิบ ผมและน้องชายพร้อมภรรยาจึงกลับบ้าน ผมจึงปรึกษาภรรยาว่า คงต้องรบกวนบารมีของพระแม่กวนอิม ให้ช่วยรักษาคุณพ่อ สงสารเนื่องจากพ่อทรมานมาก ผมและภรรยาจึงจุดธูปห้าดอก นำไปปักในกระถางธูปนอกชายคาบ้าน แล้วกลับเข้ามาห้องสวดมนต์ สวดถึงพระนามของพระแม่กวนอิม และอธิษฐานขอเมตตาบารมีท่าน ให้ช่วยรักษาโรคไตของคุณพ่อ ให้ทำงานได้ดังเดิม และขอให้พระแม่กวนอิม ดลจิตดลใจให้คุณหมอจัดยารักษาโรค ให้ตรงกับอาการของโรคด้วยเถิด แล้วสวดถึงพระนามท่านเก้าจบ เสร็จแล้วก็ออกไปตั้งกระถางธูปนอกบ้าน อธิษฐานและบอกกล่าวท่านพระแม่กวนอิม และร่วมกับภรรยาสวดถึงพระนามท่าน คืนนั้นผมก็รู้สึกสบายใจ และคลายกังวลได้มาก วันรุ่งขึ้นตอนเย็นผมไปเยี่ยมคุณพ่อ เพราะกลางวันผมทำงาน สอบถามอาการป่วยจากภรรยาผมซึ่งไปเฝ้าอยู่ ก็ทราบว่าอาการของท่านดีขึ้นมาก หมอใส่สายยางท่อปัสสาวะให้ ปัสสาวะออกมาเป็นจำนวนมาก และถ่ายท้องสองครั้ง อาการปวดท้องและอืดท้องก็หายไป ไม่มีอาการร้อนที่ท้อง และวันต่อมาอาการก็ดีขึ้นเรื่อยๆ คุณหมอและพยาบาลต่างก็แปลกใจ ว่าอาการดีขึ้นเร็วมาก ทั้งๆที่ผู้ป่วยอาการหนัก และมีอายุมากด้วย และโรคนี้ต้องรักษาโดยวิธีถ่ายเลือดเปลี่ยนไต และจะต้องใช้เวลานาน ซึ่งผมก็ได้แต่ดีใจ แต่ไม่กล้าบอกคุณหมอว่า ผมและภรรยาขอบารมีและเมตตาจากพระแม่กวนอิมให้รักษา เพราะผมและภรรยาสวดพระนามของพระแม่กวนอิมทั้งวันทั้งคืน ขอให้ท่านช่วยรักษาคุณพ่อให้หายจากโรคไตด้วย ปัจจุบันอาการของคุณพ่อก็หายเป็นปกติแล้ว แต่ยังเดินไม่ค่อยได้ เพราะนอนรักษาตัวนานหลายวัน คุณหมอจึงให้ทำกายภาพบำบัดและฝึกเดิน จากประสบการณ์ที่ครอบครัวของผมได้รับพระเมตตาบารมีจากพระแม่กวนอิมมาหลายครั้งแล้ว จึงทำให้ผมและคนในครอบครัวศรัทธาในพระเมตตาบารมีของท่านเป็นอย่างยิ่ง และเชื่ออย่างสนิทใจว่า พระแม่กวนอิมท่านบำบัดทุกโศกโรคภัยให้แก่มนุษย์และสัตว์โลกได้จริง แต่ทั้งนี้ผู้ขอเมตตาบารมีจากท่าน ต้องเป็นคนดีมีศีลธรรม ยึดมั่นในคุณความดี แล้วท่านก็จะได้รับพระเมตตาจากพระแม่กวนอิม สาธุ นะโมกวนซีอิมผอสัก บารมีพระแม่ โดยคุณวิเชียร ดิฉันเป็นผู้หญิงคนหนึ่งที่ได้สัมผัสความลี้ลับ มหัศจรรย์ของพระแม่กวนอิม ปกติดิฉันก็เป็นคนหนึ่ง ที่ได้ยินได้ฟังเรื่องราวของพระแม่กวนอิม แล้วรู้สึกเฉยๆ คือเชื่อครึ่งไม่เชื่อครึ่ง จนกระทั่งได้ประสบกับตัวเอง จึงขอนำมาเผยแพร่ ซึ่งมีเรื่องราวประสบการณ์ดังนี้ เมื่อประมาณปี สองพันห้าร้อยสามสิบห้า ดิฉันป่วยเป็นโรคปวดเข่า โดยปวดเส้นตรงเข่า ซึ่งทรมานมาก มักจะปวดตอนตีหนึ่งตีสองเป็นประจำ ทำให้นอนไม่หลับ ต้องยกขาบ้าง เหยียดขาบ้าง ยิ่งเวลานั่งซักผ้าด้วยแล้ว เวลาจะลุกก็ลำบาก ต้องค่อยๆเหยียดขาออกก่อนถึงจะลุกได้ ก่อนที่จะเดินไปไหนมาไหน ดิฉันก็ไม่แน่นอนใจ ไปซื้อยาตามร้านที่เภสัชกรจัดให้ก็หายชั่วคราว เปลี่ยนยามาหลายขนาด บางคนแนะนำให้กินยาลูกกลอนของไต้หวัน พอมีคนกินหายมาแล้วหลายรอบ ดิฉันก็ลองซื้อมากินบ้าง แต่ปรากฏว่าหายชั่วคราว หมดฤทธิ์ยาก็ปวดอีก กินยาอยู่ประมาณสามขวดแล้วก็หยุด เพราะผู้ใหญ่บางคนเคยกินแล้วบอกว่าเป็นยาเสพติด ต่อมาก็ได้ไปรักษาอยู่ที่สถานพยาบาลของครุสภา แพทย์ก็วินิจฉัยว่าเป็นโรคเข่าอักเสบ ให้ยามากิน แล้วก็ให้ยามาทาน แต่ก็ไม่หายขาด กลางคืนยังนอนปวดตามเส้นเช่นเดิม ก็ไปหาหมออีก หมอแนะนำให้ไปทำกายภาพบำบัดสิบวัน ดิฉันทำงานราชการเป็นครู ต้องขออนุญาตทางโรงเรียนลาติดต่อกันสิบวัน ต้องเปลี่ยนชั่วโมงสอนกับเพื่อนครูด้วย เลยไม่ได้ไป บางคนก็แนะนำว่าการทำกายภาพบำบัดนั้นเป็นการแก้ไขที่ปลายเหตุ และก็ไม่หายด้วย วันหนึ่ง ดิฉันก็มาอยู่เวรกับเพื่อนครูที่โรงเรียน เขาก็เอาหนังสือโลกทิพย์มาอ่านหลายเล่ม ดิฉันนั่งว่างๆ ก็เลยหยิบมาอ่านบ้าง อ่านไปหลายเรื่องก็สนุกดี ก็เลยยืมมาอ่านที่บ้าน จึงได้พบกับเรื่องราวอภินิหารของพระแม่กวนอิม เรื่องพ่อเสียสัจจะ ดิฉันเองก็นับถือท่านอยู่แล้ว เวลานอนก็ขอบารมีท่านช่วยคุ้มครองอยู่เสมอ พออ่านจบก็คิดว่ามันคล้ายๆกับที่ดิฉันเป็นอยู่ ดิฉันก็เลยท่องตามที่เขาลงในหนังสือว่านะโมกวนซีอิมพอสัก แล้วก็อธิษฐานว่าถ้าดิฉันทุเลาลงจากโรคที่เป็นอยู่ จะเขียนเรื่องราวลงในหนังสือโลกทิพย์ให้คนอื่นได้ทราบโดยทั่วกัน พูดแล้วก็เหมือนโกหก คืนนั้นดิฉันภาวนาจนกระทั่งหลับไป พอตื่นขึ้นมาก็มีอาการดีขึ้น เวลานอนก็ไม่ปวดอีก เวลาจะลุกก็ไม่ต้องยัน ต้องเป็นเพราะบารมีของท่านขจัดปัดเป่าให้ดิฉันแน่ๆเชื่อได้แค่ไหน โดยคุณพวงพกา ดิฉันได้ยินอภินิหารของพระแม่กวนอิม มานานแล้ว ดิฉันไม่เคยสนใจ และไม่เคยลบหลู่ท่าน อยู่ต่อมาไม่นานก็ได้อ่านหนังสือโลกทิพย์ ซึ่งที่บ้านของดิฉัน รับมาเป็นประจำ พอดีตอนนั้นเป็นช่วงปิดเทอม ไม่รู้ว่าจะทำอะไร ก็เลยค้นหาหนังสือโลกทิพย์มาอ่าน มีเรื่องเกี่ยวกับอภินิหารของพระแม่กวนอิมอยู่หลายเล่มเลย อ่านแล้วก็เกิดความเลื่อมใส อยากจะกราบไหว้บูชาท่าน ที่ห่างจากบ้านดิฉันไปประมาณสองกิโลเมตร ก็มีสำนักปฏิบัติธรรมของพระแม่กวนอิมอยู่ มองจากถนนใหญ่มองเข้าไป ก็จะเห็นองค์พระแม่กวนอิมตั้งตระหง่าน วันหนึ่ง คุณแม่กับดิฉันชวนกันไปกราบพระแม่กวนอิมที่นั่น พอดีเข้าไปก็ไปถามคนที่ดูแลสถานที่แห่งนั้น ว่าควรจะทำอย่างไรบ้าง และที่นั่นยังมีองค์พระแม่กวนอิม ผ้ายันและมีอะไรอีกหลายๆอย่างไว้บูชา เขาก็บอกว่าของทุกชนิดได้เข้าพิธีปลุกเสกแล้ว คุณแม่ของดิฉันได้บูชาพระแม่กวนอิมมาองค์ใหญ่หนึ่งองค์ บูชาองค์เล็กมาสององค์ เป็นกรอบทองคำแขวนติดตัวคนละองค์ หลังจากที่ได้องค์พระแม่กวนอิมมาไว้บูชาแล้ว ดิฉันก็สมหวังหลายๆอย่าง ครอบครัวก็มีความสุข คุณแม่ก็ถูกเลขท้ายสองตัวบ้าง สามตัวบ้าง หลายงวดติดๆกัน หน้าที่การงานของดิฉันที่มีอยู่ เจ้านายหัวหน้า คอยจ้องจับผิด คอยกลั่นแกล้งมาตลอด ก็กลับดีกับดิฉัน ไม่กลั่นแกล้งดิฉันอีกต่อไป ตอนที่ดิฉันไปบูชาองค์พระแม่มานั้น ยังได้หนังสือสวดมนต์มาหนึ่งเล่ม และได้ปฏิบัติตาม โดยจุดธูปไหว้พระสามดอกก่อน แล้วจุดธูปอีกห้าดอก สวดคาถานะโมไต่ซือไต่ปุย ตอนที่ดิฉันได้บูชาองค์พระแม่นั้น ยังได้หนังสือสำหรับสวดมนต์มาอีกหนึ่งเล่ม และได้ปฏิบัติตาม ดิฉันได้ตั้งพระพุทธรูปกับองค์พระแม่กวนอิมไว้คนละหิ้ง แต่ตั้งไว้ใกล้กัน หันหน้าไปทางทิศตะวันออก นอกนั้นก็สวดคาถา ตอนเช้าก็ถวายผลไม้ หนึ่งอย่างน้ำชาเก้าถ้วยเป็นประจำ ดิฉันมีลูกชายสองคน คนโตแปดขวบ คนเล็กห้าขวบ และได้สอนให้แกท่องคาถานะโมกวนซีอิมผอสับ ทุกๆวันก่อนนอน และได้พูดถึงอภินิหารของพระแม่กวนอิมให้ฟังเป็นประจำ จนแกเชื่อมากๆ มีอยู่ครั้งหนึ่ง ลูกชายคนเล็กได้ไปวิ่งเล่นข้างบ้าน ไปทำท่าไหนก็ไม่ทราบ ข้อศอกเคล็ด วิ่งร้องไห้เข้ามา บอกว่า น้องเจ็บแขน เหยียดแขนไม่ได้เลย ดิฉันจะถอดเสื้ออาบน้ำให้ก็ถอดไม่ได้ แกร้องไห้ใหญ่เลย ดิฉันไม่กล้าดึงและนึกถึงพระแม่กวนอิมขึ้นมาได้ จึงบอกลูกว่า ลองท่องคาถาเจ้าแม่กวนอิมดูสิลูก ท่องหลายๆรอบจนจบ แล้วก็บอกให้พูดตามดิฉันว่าเจ้าแม่กวนอิมครับ น้องเจ็บแขน ขอเจ้าแม่กวนอิมช่วยให้น้องหายเจ็บด้วยเถิด พอพูดจบ ดิฉันก็บอกให้ลูกค่อยๆเหยียดแขน แกก็ทำตาม แล้วก็เหยียดได้โดยไม่เจ็บเลย แกก็ตะโกนเสียงดังเลยว่า แม่น้องหายเจ็บแล้ว แกก็ยิ้มทั้งน้ำตา ดิฉันดีใจมากเลย ก็ได้เล่าให้คุณแม่ฟังว่า สอนลูกให้พูดอะไรบ้าง คุณแม่ก็พูดกับหลานว่า เห็นไหม เจ้าแม่กวนอิมช่วยเราได้ เมื่อเรามีความทุกข์ ดิฉันสังเกตดูว่า ตั้งแต่บูชาพระแม่กวนอิม ดิฉันกับลูกทั้งสองคนก็ไม่ค่อยเจ็บไข้ได้ป่วยเลย ถ้าเป็นก็เป็นนิดๆหน่อยๆ รักษาก็หายง่าย ไม่เหมือนกับเมื่อก่อน ไปหาหมอเดือนละสองสามครั้ง ยาก็ไม่เคยขาดเลย หมดเงินกับหมอไปเดือนละหลายร้อยบาทเลยทีเดียว สามีของดิฉันก็ทราบดีว่าที่บ้านนับถือพระแม่กวนอิม แต่แกไม่ค่อยเชื่อ แล้วแกก็ไม่เคยปริปากว่าอะไร เป็นคนเฉยๆ มีอยู่ครั้งหนึ่งเขาคงทนไม่ได้ที่เห็นดิฉันและคุณแม่พร่ำสอนลูกเป็นประจำเกี่ยวกับอภินิหารของพระแม่กวนอิม เพราะดิฉันและคุณแม่พูดตลอดเวลาถ้ามีโอกาสได้ไปเที่ยว นั่งกินข้าว สามีของดิฉันก็พูดขึ้นมาลอยๆว่า ถ้าเจ้าแม่กวนอิมศักดิ์สิทธิ์จริง ลองให้พ่อถูกเลขลอตเตอรี่ดูสิ ทุกคนก็เงียบไม่มีใครพูดต่อเลย หลังจากนั้นไม่กี่วันลอตเตอรี่ออก สามีก็ถูกเลขท้ายสองตัว และแทงใต้ดินก็ถูก พอกลับจากที่ทำงาน ก็เล่าให้ฟังว่าไม่รู้เลยว่าถูก เขาเอาเงินมาให้ถึงได้รู้ สามีดีใจมากเลย ดิฉันก็เลยว่าเห็นไหม อยากลองอภินิหารของพระแม่กวนอิมหรือไง แกก็เลยซื้อผลไม้ห้าอย่างมาถวายองค์พระแม่ หลังจากนั้นอีกสองงวด สามีก็ถูกรางวัลที่ห้าอีกหนึ่งใบ ทั้งๆที่ก่อนหน้านี้ ซื้อไม่ค่อยถูกเลย ตั้งแต่นั้นมาก็เคารพกราบไหว้พระแม่ ไม่ว่าจะเดินทางไปไหน ก็ปลอดภัย ครอบครัวก็มีแต่ความสุขตลอดมา ดิฉันก็ได้งดทานเนื้อ พอถึงเข้าพรรษาก็ทานอาหารเจทุกวันพระ หากว่าเรื่องที่นำมาเผยแพร่นี้เป็นบุญกุศลขึ้นมา ดิฉันก็จะถวายบุญกุศลครั้งนี้ให้แก่พระแม่กวนอิม และสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายในสากลโลกนี้ ตลอดถึงเทพบนฟ้า บนดิน และเบื้องล่าง ขอถวายให้ทั้งหมดด้วยความตั้งใจจริง ขอขอบคุณเรื่องราวดีๆจากหนังสือโลกทิพย์ ขออนุญาตเผยแพร่ธรรมคุณขององค์พระโพธิสัตว์กวนอิม เพื่อเป็นธรรมทาน เพื่อปรารถนาให้เกิดความศรัทธาเมตตาการุณขององค์พระโพธิสัตว์กวนอิม